บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมนะคะครอบครัวน้องครีม Family นะคะ วันนี้นะคะมีผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี นะคะท่านมา นำนะคะกล่องของขวัญมามอบให้กับครอบครัวของน้องครีมนะคะ เป็นกล่องของขวัญพัสดุนะคะเป็นกล่องพัสดุนะคะ จากคุณแม่แคร์นะคะเป็นคุณแม่ของน้องครีมนะคะ
ตบมือตบมือ
ดีใจไหมลูกดีใจปรบมือเย่
เย้
<laughs> ดูหัวหน้าทีมค่ะแม่จ๋าดูหัวหน้าทีมนะคะ หัวหน้าทีมอ่า อ่าเดี๋ยวนะคะมารุ้นกันเลยนะคะว่าของข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวให้
อ่าแกะดูลูกแกะตรงนี้เลย
ผู้นำชุมชนนะผู้นำทีมอ่าช่วยกันแกะกล่องพัสดุนะคะ
อ่า
โอ้ยนะ
อืมอ่ะดึง เอ้ย
นะแงะเลยอ่ะ
อ่ะแน่แน่แน่
แตนแตนแตน แตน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 โอ้ยขนมอะไรเอ่ยขนมปี๊บแกะดูไส้ข้างในดิ
ขนม แกะทางนู้นลูกแกะทางนู้นดิมีอะไรบ้าง
เป็นไก่ไส้อะไรแตนแตนแตนโอ้ยขอโอ้โหแย่งกันใหญ่เลยค่ะแย่งกันใหญ่เลย
เอาเอง
ไม่เป็นไรลูก
ขออันนี้ขอแผ่นอันนี้ด้วย
อ่ะ อือหือ
เดี๋ยวก่อน
ไหนไหน
แกะดีๆแกะดีเดี๋ยวมันกระแทก
อุ้มไหวไหม อุ้มไหวไหมใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
อ่ามานั่งเอากัน
เออ
แกะดูดิแกะดูดิ
โอเคโอ้เป็นขนมในตั้งก่อนตั้งก่อนแกะนิดนึงแล้วก็ตั้ง
เอาอะไรวะ ไอ้เต้าอย่าไปจับมันมีเทปอยู่ เรียบร้อยแล้ว
ให้ป๊าป๊าแกะก็ได้ลูก
ดึงเลยลูกดึงไงไม่เป็นไรหรอก
ดึงได้ไหม
ดึงไม่ได้ก็มีด เดี๋ยวเอามีดมาด้วย
เดี๋ยวหนูมาแป๊บเดียว
กล้าเอามีดมาลูกจะได้เสร็จเสร็จ จะได้ดูจะได้ทานกันนะครั
อ่าเราแบ่งให้ใครทานมั่งอ่ะ
บ แบ่งให้น้องครีมแบ่งให้น้องมัง
<laughs> ไหนน้องมังหันหน้ามายิ้มหน่อยลูก
เอ้
อือ
ย
อ่าแล้วก็จะแบ่งให้เด็กๆตรงนี้นะคะสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะอีกคนหนึ่งไปตัดผมอยู่นะคะ แล้วก็แบ่งให้น้องๆช้างห้าเชือกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มี อ่านาเบอร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอี้อ
นะคะนาเบอร์ดี้ น้องครีมนะเบอร์ดี้แอปเปิลน้องครีมสาวตาหวาน คุณแม่ลินลินชายา
ใครเอาไปตัดอะไรวะเนี่ย
มานี่มานี่
สาวเสียงพิน
โอ้ย
ที่สี่อะไรสีดอโดโด
ใครอ่ะ
ที่ห้าอะไรนะ
ป๊อป
คุณยายอุดรโอ้โหเต้นต่อเต้นแรปเต้นแรปดีใจเต้นแรปเต้นแรปก่อนมังก็ อ่าลุ้นแล้วเป็นขนมอะไรขนมปิ๊บนะอย่างนี้เป็นเรียกว่าขนมปิ๊บเฮ้ยเฮ้ย
ที่มันนอนด้วย
ไหนฮะครีมมันนอนเหรอลูก
มัง
ครีมเรากินขนมแหละ
พี่บอกว่า เดี๋ยวหนูมาแป๊บเดียว
เอ้ยอันนี้เป็นขนมอ่ะดิ
ให้ดู จะให้ดูอะไร
พวกเราก็บ้านนอกเนาะไม่เคยแกะกล่องพัสดุก็อย่างนี้แหละ หาที่
<laughs>
หาที่แกะไม่เจอ
บ้านนอกแกะกล่องพัสดุอะเฉพาะกล่องพัสดุก็
เออ
อ่ะแกะยายลูกให้ลุงแกะให้ลุงแกะก็ได้หนูมันจะโดนมือ
ผมก็ไม่เคยแกะที่ไหน
อ่าเห็นไส้ข้างในแล้วเห็นไส้ข้างในแล้วโชว์หันหันหน้ามาทางนี้หน่อย โอ้ยความวุ่นวายก็บังเกิดนะคะเด็กๆน้ำลายไหลแล้วนะคะเป็นกล่องพัสดุของแม่แคร์คนสวยนะคะ
เอาใครกินขนมนี้นี่
หันหน้ามาหันหน้ามาไหนรูปอะไรมั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอย่าเพิ่ง ไหน
นี่
โอ้โห ไส้สับปะรดให้น้องช้างทานโอโจ้สติ๊กสตรอเบอรี่นะคะก็ให้เด็กๆใครทานมั่งคะ
กินกับนมไง
บอกชื่อมา มีไส้อยู่ลูกมีไส้อยู่อุ้ยอุ้ยน่ากินจัง โอ้ อ๋อหนูเอาอะไรไหนไหนเขามีอะไรมั่งคะแม่ดูก่อนโอ้แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วความ
แทนที่ใส่หัวตัวเองมาให้มันดัง
ชุลมุนก็บังเกิด นะ
หมอน
เออแทงแรงๆนี่ป้าทำให้ดูไหมนี่เขาทำอย่างนี้
หมอนรามัง
หมอนหมอน
นี่เขาทำอย่างนี้ละนี่
ไหนไหมให้น้องนอนหมอน
หมอนนอนรามัง
เอาหมอนนะ
บายไหม
เอามังกรทำเป็นหมอนนะคะโอ้หมอนนุน เอามังกรทำเป็นหมอนนุน้โอ้โอเคโอเคโอเค
โอ ย เดี๋ยวไปแบ่งให้ น้องช้างแล้วก็แบ่งเอาไว้ให้พวกหนูกินด้วย
ค่ะแกะได้ไหมอ่ะ แกะได้ไหม
หมอน
โอ้เอาแบ่งกันกินก่อนกันกินก่อนกินก่อน
กินเลยกินเลยลูก
กินโชว์ก่อนขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณแม่แค่แล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะแม่แคร์ก่อน
พูดด้วย
โอ
ขอบคุณแม่แค่
้ยครับ
ขอบคุณค่ะโอ้เด็กๆมีความสุขใหญ่เลยนะคะแกะปุ๊บทานปั๊บเลยนะขนมเต็มปี๊บเลยนะคะ ป้าเอ้ย
ป้าป๋าก็ฝึกเหมือนกันแล้วเนาะใครวิ
อ่าดูมาดูมาดูพ่อควาน
มันต้องใช้
อย่า
เลี้ยง
ซอส
หัวเราะนะครับ
ช้างมาเลี้ยงช้างมาแล้วจะมีความสามารถในการแกะขนมปี๊บทานหรือเปล่านะคะ
ไม่ใช่มันไปเนาะ
อย่ามาพูดอย่างนั้นอย่าพูดลุงอย่างนั้นมีทีลูกต้องเชียร์ดิ
อ่ะมาดูก็ได้ไหมคะมาดู
นี
นี่ได้แล้ว
่
โอ้แย่งกันโอ้แย่งขนมกันแม่แม่จ๋าไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อนได้อะไร
ได้หมอน
ได้หมอนนะคะเป็นซอฟนะเป็นกันกระแทกอย่างดีเลยนะคะ
ผมกันกระแทก
ไปยกมาอันหนึ่งลูกเดี๋ยว
โอ้โห
ให้น้องช้างกินแล้วก็แบ่งให้พวกหนูกินไป
มาเดี๋ยวว่า
ไปถือมาถือมา
เอาเอาไปไหนพ่อเอาไปไหน
เอาไปให้น้องครีม
ให้น้องช้างทานนะคะเดี๋ยวตามไปดูน้องๆช้างทานกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะเคม
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกัน
เคมขนมมาแล้วดีใจดีใจยังไงลูกดีใจยังไงคะ
ขนมใครกินขนมดีใจดีใจ
โอ้ดีใจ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 เอ้ยโอ้โอ้เจ้าโอ้เจ้าโอ้เจ้า โอ้เจ้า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 
แอบแบลยังไงลูกแอบแบลถูกทุกคน แอบแบล แอบเบลแอบเบลสองลูก
อ่า ใส่ใส่ชามเลยปะใส่ชามห้าชามเลยนะคะเด็กๆตรงนี้นะคะขอบพระคุณแม่แคร์คนสวยอีกครั้งนะคะ
ลบเลยลบลบเลย
ที่นำขนมอร่อยๆมาให้ครอบครัวน้องครีมนะคะน้องช้างได้อิ่มด้วยนะคะได้ทานด้วย เด็กๆตรงนี้ก็ได้ทานด้วยนะคะ ดีใจไหมเบอร์ดี้อันนี้
คิมคิมแกะแกะเป็นไหมคิม แกะให้แม่ดูหน่อยลูกแกะความโชว์ความสามารถหน่อย
อ่ะปิดไว้ก่อน
เอา
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวอย่าพึ่ง
อ่ะบอดี้แกะเลยใครแกะ
เอาเบอร์ดี้แกะแกะแย่งกันแย่งกัน
แกะโอ้
โอ้
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วปะปะ พอบอดี้
อ่านะคะพ่อแอดก็แบ่งให้น้องช้าง โอ้โหมือยาวๆมือมาแล้วมือมาแล้ว
เบอร์ดี้
เอามามามาเอามาดูเอามา
อันไหน
โอ้ยกันกระแทกเอ้ยเด็กๆ
ได้สับปะรดกินดีนะนี่
ค่ะไส้สับปะรดไส้สับปะรดน้องทะน้องช้างทานดีมากๆเลยนะคะ
อันนี้เหรอ เออ แล้วก็ป้า มันดิ้งของวะ
เอาไว้ให้เด็กๆทานด้วยป้า
อ่ะ
เอาหมูเอา
เดี๋ยวนี้ยกให้พวกหนู
แบ่งให้น้าทานด้วย
นี่นี่นี่
เอาหมูเอา
เอายกมาด้วยลูก
อ่าถือถือถือขอบคุณ
อ่า
ถือดีๆไหน
ป้าป้าป้า
โอ้ยไหนถือดีๆถือดีๆถือดีๆอ่ะขอบคุณค่ะก่อน
อ่ะขอบคุณดีนะลูก
ขอบคุณค่ะ เด็กบ้านนอกนะคะได้ของกินแล้วก็จะ
ไป เข้าไปทานบ้านเลย
ดีใจมากๆเลยนะคะแบ่งให้คุณย่าทานด้วยเด้อล่ะเด้
อ่ะ
อ
แอบแบลหน่อยลูกแอบแบลหน่อยกินขนมก่อนหูดูกราบว่าขึ้นมากราบอู้
อ่ะ อ่ะเด็กๆตรงนี้ โอ้โอ้น้องครีมโอ้โห
โอ้ย โอ้
อะไรจะประมาณนั้นครีมเอ๋ยทำยังไง
ย มาสูงบน
แอบแบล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 
อ่ะแอบแบลหน่อยสูงสูง
แอบแบลดีๆแอบแบล
แอบแบลไหล
แอบแบ ล
แอบแบลสูงสูง อ่า
แอบแบลเพื่อขนมค่ะหนูโอ้โหเก็บไม่ทันเลย
เชิญเชิญเชิญ
เอาเพื่อขนมนะคะ
ดีใจดีใจดีใจ ดีใจดีใจใจสูงลูกดีใจมาก
โอ้ดีใจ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  โอ้
เออ
โอ้หิวจริงๆนะนี่ป้า
โอ้ยดูดูดูพอดีมันดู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 ไม่ทันคนอื่นเขา
โอ้โห
เบอร์ดิ
โอ้ยแม่แม่จ๋าโอ้โห โอ้โห อะไรจะปานนั้น
หนูจะรีบไปไหนลูกให้คนอื่นเขาทานลูก
โอ้โห แม่แม่เอ๋ยดูเบอร์ดี้ทานเร็วมากเลยค่ะครีมห่วงไหมครีม
เอามาดูหน่อยแล้ว
อ่าแม่ลินลินฮะนี่เป็นแม่ลินลินอ่าแม่ลินลินสาวเสียงดีนะคะเด็กๆชอบทานขนมมากๆเลยนะคะ
อ่ะรอเด็กปั๊มเลยแล้ว
อันนู้นก็จะเป็นโดโด้นะคะ
อ่ะ
ค่ะฝั่งนู้นก็จะเป็นคุณยายอุดรค่ะ โห ป้าไม่ใช่เด้อ มาดูออโดโดทานอยู่นะคะ
ทานทีไรขาที่ข้าออกทุกทีเลยได้นมหวานๆนี่เดี๋ยวดู
ไหนยายอุดร เอาคุณยายก็ทานนะคะ คุณยายอุดรก็ทาน
เราติดชอบมากเลยนะครับไส้สับปะรด
ค่ะ คุณยายก็ทานเช่นเดียวกันนะคะ มาดูฝั่งนี้นะ โอ้โหแม่ควานดูแล้วก็ยังมีความสุขเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะ คุณแม่แคร์คนสวยนะคะ มาเมตตาขนมหวานๆให้กับน้องๆช้างของครอบครัวแม่ควานนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะแม่แคร์ก็นำมาให้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าแม่ควานไม่ได้ทำคลิปไว้นะคะไลฟ์สดในช่วงไลฟ์ผลไม้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียวเกลี้ยงแล้วนะคะ ท่านขาดูนะเบอร์ดี้อาเบอร์ดี้เป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะ อุ้ยอร่อย โอ้โห พอทำหกปุ๊บนางก็เก็บทานเองเลยนะคะ <laughs> นี่แหละ นี่แหละ เอ้ย โอเคค่ะ เป็นความสุขนะคะสั้นๆ แต่หวังว่าคุณพ่อคุณแม่คงจะมีความสุขเช่นเดียวกับน้องครีมสาวตาหวานนะคะ
สวยแล้วขอบคุณค่ะตาหวานหน่อยแล้ว
หมดแล้ว อิ่มแล้วก็ทำยังไงดีคะอิ่มแล้ว
ตาหวานปิ๊ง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 
ปิงปิงขอบคุณค่ะแม่แคร์
ขอบคุณค่ะเสียงด้วยลูกเสียงด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงด้วยลูกเสียงด้วยตาหวานหน่อย
อี
เอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเบอร์ดี้ล่ะลูกเบอร์ดี้จ๋าขอบคุณค่ะแม่แคร์คนสว
ขอบคุณค่ะหน่อยแล้วลูกมาดิขอบคุณค่ะ
ย
นี่เสียงอะไรล่ะ นี่ขอบคุณค่ะขนมหวานขอบคุณค่ะมาทุกคน
อ่าขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวสูง
ขอบคุณค่ะ ค่ะมิลินลินขอบคุณค่ะก่อนแล
ส้วัสดีค่ะหน่อยแล้วลูกเดี๋ยวสวัสดีค่ะแล้วขอบคุณขนมหวานนะลูกขอบคุณค่ะขนมหวานหน่อยจ้าเลยลูก
ว อ่า ค่ะโดโดจ้าโดโดจ้าเสียงดีหน่อยหนุ่มรอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับเลยลูกขอบคุณครับหน่อย
เออโอเคค่ะคุณยายอุดรก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะน้องแม่แคร์จ๋าขอให้ชีวิตครอบครัวนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองจ้าเงินไหลกองทองไหลมานะคะ ร่ำร่ำรวยรวยสวยวันสวยคืนจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับน้องครีมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย